โอ้พี่บอกไม่ห่วงเสื้อแล้วครับ ห่วงกุ้งอย่างเดียวใจเย็นๆพี่โอ้โห
อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น โอ้โหขอบคุณครับ
แค่บอกเย็นไม่ไหวแล้วกูเย็นมือ
ไม่ไหวแล้ว
กูเย็นมือกู
ขอบคุณครับร้อยคิวหมดแล้วครับ
ได้อ้าวโอ้เยอะเยอะ
โอ้โห รู้เทคนิคนะเนี่ย รู้เนี่ย
โอ้
โอ้เทคนิค โอ้ยสองโลกว่าใจเย็นให้พี่เขานิ่งๆก่อน
นิ่งนิ่งนิ่ง
เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลย เอาเลยเอา
อ้าว มาใส่ใส่ใส่
เอาใส่ใส่ใส่โอเค
ล่วงไปครึ่งโล
คิวที่ 45 แล้วนะครับ เราจะรับเที่ยวละ 100 คิวเท่านั้นนะครับ
เอาเลยเอาเลยโอ้โหนี่มีเทคนิคอะไรอีกแล้วเนี่ยคนเนี้ยได้ไหมได้ไหมเจอไหม
เมื่อวานโดนไปสามโลสามไปเลย
อ่าไม่ได้
อ่ะขึ้นแล้วขึ้นเลยได้ได้โลกว่าอยู่แล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นเลยขึ้นแล้วขึ้นเลย ได้ได้
ผมการันตีโอ้ยได้เยอะนะใส่หัวบอกไม่ได้พี่ เยอะเนี่ยโลครึ่งเนี่ยอ่ะถุงถุงถุงใกล้ๆ
โอ้
โอ้แล้วบอกไม่ได้อ่ะอ่ะไหนไหนใครบอกไม่ได้
ร่วงหมด ร่วงหมดแล้ว
เนี่ยเกือบโลครึ่งอ่าเอาเอาถุงให้หน่อยดิถุงถุงเอโกะ
อ่าคิวต่อไปสี่สิบหก
มาเลยครับสี่